กดขึ้นคือต่อนะครับ พอร้อนได้ที่ตัวนี้ก็จะตัด แต๊กนี่ครับประมาณนี้จะตัดแล้วครับ ตัวนี้ ประมาณนี้มันตัดแล้วครับเดือด นี่ นะครับ แต่ตัวในมันจะตัดตอนไหนครับตอนน้ำแห้งครับ <laughs> คือน้ำแห้งมันจะตัดตัวในครับคือ สวิตช์ตัวนี้เสียนะครับหมายถึงบางทีสวิตช์ตัวนี้มันช็อตติดกันอย่างนี้ครับ แต่ตัวจะมีตัวในตัวหนึ่ง safety ครับจะตัดนะครับ คือตอนน้ำแห้งมันจะตัดไปนะครับตอนน้ำแห้ง ครับ บางทีเสียบไว้มันไม่ตัดเลื่อนนี้ครับเลื่อนนี้อย่างนี้เนี่ยตัวนี้มันช็อตติดกันนะครับ มันช็อตติดกันนะครับเนี่ยสมมติช็อตติดกันแบบต่อตรงนี้ครับมันจะทำงานตลอดนะครับจนน้ำแห้งปุ๊บจะมีตัวข้างในมันจะตัดอีกตัวหนึ่งครับมี safety ครับ safety นี่ครับแต่ปกติมันจะตัดแล้วครับตัวนี้จะตัดแล้วแต๊กนี่ครับเพราะว่ามันเดือดได้ที่แล้วครับนี่ครับ นี่ครับจะมี safety อยู่ครับถ้ามี safety มันก็จะไหม้ครับคือไหม้บ้านเลยครับไฟลุกอะไรครับดับไฟฟ้าลัดวงจรไปเลยครับ ถ้าไม่มีครับเลย มันมีตัวหนึ่งอยู่ข้างในอยู่มีอยู่ครับตัวหนึ่งเรียกว่ามีแค่ตัวเดียวครับตัวนี้ก็จะตัด ไอตอนน้ำเดือดนะครับน้ำเดือดไปที่อีกตัวหนึ่งจะตัดตอนน้ำแห้งครับ น้ำแห้งปุ๊บมันจะตัดเลยครับ ป้องกันไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ จะมีครับนี่ครับนี่ก็เดือดเลยครับนี่ การุ่นนี้มันทำความร้อนแป๊บเดียวครับ เดือดแป๊บเดียว นี่ครับ นี่ครับ นี่คือต่อตรงนะครับ ยกออกก็จะตัดนะครับ ยกออกก็จะตัด นะครับ แต่บางตัวจะไม่มีนะครับสวิตช์ข้างในครับบางตัวยี่ห้อพวกจีนนะจะไม่มีตัวตัดอีกตัวหนึ่งนะครับตัดตอนน้ำแห้งจะไม่มีนะครับ อันตรายนะครับถ้าสวิตช์ตัวนี้ช็อตนะครับ ถ้ามันขาดแบบนี้ก็โชคดีไปครับถ้ามันขาดตรงนี้มันก็จะ ไม่ทำงานนะครับแต่ถ้าช็อตเดี๋ยวทำงานตลอดนะครับสวิตช์ตัวช็อตมันจะมีช็อตได้นะครับช็อตติดกันเลย นะครับ ตัวนี้แต่ตัวนี้มันขาดนะครับสวิตช์ตัวนี้มันขาด นะครับ ร้อนนะครับน้ำร้อน แบบที่ผมลองให้ดูตอนแรกครับไม่มีน้ำครับมันตัดนะครับมันก็จะตัดไปตอนแรกที่ไม่ใส่น้ำนะครับ ที่ผมเสียบตอนแรก ที่มันตัดแต๊กนะครับคือ ไม่มีน้ำนะครับเสียบแป๊บเดียวมันร้อนมันก็ตัดไปแล้วครับก็เอาน้ำมาใส่ลองให้ดูครับมันจะไม่ตัดถ้าน้ำไม่แห้งนะครับ นี่ครับ น้ำเหลือนิดเดียว
อย่างที่สองเอาน้ำมันจะไป จะจอยเด้
ครับสรุปก็สวิตช์เสียครับ ซื้อสวิตช์มาใส่ก็ใช้ได้ครับนี่ ต่อตรง ชึบทำงาน สวิตช์ตัวนี้เสียครับสรุปโอเคครับผม